ไอ้หนูขึ้นเตา
เฮ้ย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 อืมล้ออลูมิเนียม อ้าวก็อุ้ยก็แพงนะ
รอนะ
แพงพี่
เท่าไหร่อันนี้
ห้าพัน
อ่ะโอ้
สี่วาวมายกมาแล้ว
เออ อุ้ยยกเลยเหรอ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เอ๊ะ อะไรทีเด็ด ทีเด็ด แบตเต็มแล้ว
แล้วน้ำมันพร้อมแดกแดกยัง
น้ำมันพร้อมโดนแดกยัง เฮ้ย โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมที่ช่องบิลลี่ปี้บ้านโยกนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเจอนะครับผมรถไฟฟ้าคันแรกของช่องนะครับ มาพาทุกคนมารีวิวรถไฟฟ้ากันนี่คันแรกของช่องใช่ป่ะบัง
แมนครับแมนไฟฟ้าขั้นแรกครับคุณน้องครับ
นี่ <laughs> โอเค
สีสันของช่อง
ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับผมว่ามันจะสวยสักแค่ไหน แล้วจะแรงสักแค่ไหนนะครับผมก็ไปชมกันเลย นี่นะครับผมนี่รถไฟฟ้านะฮะนี่ที่หลายๆคนจ้องที่จะใฝ่ฝันกันนะครับผมอ่านี่ครับ เรามาพบกับเจ้าของกันเลยนะครับผมนี่เป็นไงสวัสดีครับ
มาแมนมาแมนทั้งบุญ
อ๋อมาทางวุ่นเนี่ยโอเค
ทั้งบุญทั้งบุญ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรฮะ
เบิร์ดพี่
ชื่อเบิร์ดอ๋อชื่อเบิร์ดเลยใช่ไหม
ครับ
แยกกับวันว่าง
ครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้วชื่อนี้ก็คือเบิร์ดสุพรรณนี่ก็คือชื่อเราเลยใช่ป่ะ
ใช่พี่
อืมนะครับผมก็ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
สิบ เจ็ด
สิบเจ็ดนะ
ย่างสิบแปด
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ถามทีนึงนะฮะว่าคิดยังไงถึงมาเล่นรถไฟฟ้า
อยากได้พี่
อยากได้มันประหยัดด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ทำไปทำมา
โอ้
ไม่ไหว
ไม่ประหยัดเลยใช่ไหม <laughs> คันนี้ขอถามคำแรกเลยแรงปะ
พอได้พี่
พอได้อยู่
ครับ
พอได้มันนะดิ
เอาง่ายๆเลยที่เขาถามกันนะกี่จีเอา
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบเฮ้ยมีถึงสองไหมมีบ้าง
นิดหน่อย
เนื่องเป็นเนื่องโอกาสเนื่องบางโอกาส <laughs> นะครับ
แรงมันบางวัน
โอเคก็อ่ะหาพี่มาชมหน่อยว่ามีอะไรบ้างอ่ะ
ครับ มีตุ๊กตาพี่ของ
ตุ๊กตา
ธนูทองครับ
อืมของอ๋อพี่
เอ็มธนูทอง
ใช่
เอ็มธนูทองอ๋อที่ดังๆนะครับผมดูนะฮะ
ใช่ครับ แล้วซื้อมาพร้อมกับแฮนด์คาร์บอนพี่
ไอ
อุ้ยแฮนด์คาร์บอนด้วยเหรอ
ใช่
ว้าวโอ้โหสวยนะเนี่ยดูดิ
แฮมมัมตุ๊กตานี่เท่าไหร่ครับ
ประมาณสี่พันกว่าบาท
อื
สี่พันฝ่า
มสวยนะสวยอยู่นะ
อยากได้อะอยากขายรถเลย
อืมอยากได้เลยนะ แล้วมีอะไรอีกอ่ะ
มี ปั๊มบนพี่
โอ้มีปั๊มบนอุ้ยแต่งปั๊มบนด้วย
ข้อง เป็นข้อง คิว วัน
คิว วัน นะครับ
ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
นี่ นี่อุ้ยมีสองฝั่งเลยนะปั๊มบน
อันนี้ ห้าร้อย
ใช่พี่
นะคู่นี้เท่าไหร่
ตัวนี้ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่
ประมาณคู่ละห้าร้อยพี่ข้องเดิม
คู่ละห้าร้อยของเดิม
ครับ
นะครับ อืม แล้วก็สีนี่คือสีสีเหลืองของมันเลยใช่ไหม
น่าจะ
ไม่ได้
ทำซี่พี่
ทำสีอีกด้วย
ใช่
หมดไปเท่าไหร่เอ่ย
ทำซี่ก็ ประมาณตีไปพันหกพี่
อ๋อ สีทั้งคันนะพันหกเนาะ
สวยนะพี่
ใช่แต่
ทำเนียนนะทำเนียนทำ
เออ
ซี่มันพิเศษสิมันมีเกล็ด
เนียนอยู่ อืม
อ๋อ เอ้ย ดูดูในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับ
ไม่เห็นนะครับ
มันจะมีเกล็ดนะครับ ระยิบระยับไปเลยนะครับ
ลองส่องใกล้ๆเห็น
อืม เออ สวยสวยสวย คิดว่าแม่งเป็นสีเหลือง สีเหลืองแบบปกติเลย
ใช่ใช่แต่มัน
แต่มันไม่ใช่
มันเราต้องดูดีๆกลางคืนเนาะ
ใช่ใช่ใช่อืม ต่อมาเป็นล้อ อ่ะ
ใช่เดี๋ยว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 
เอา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 เออ
นี่ล้อหน้าเนี่ย
เอาล้อหน้าก่อนเอาล้อหน้าก่อนนี่
เออเก็บไว้ก่อนดีของดี
ล้อหน้านี่ทำสีเหรอ หรือว่าซื้อมาทั้งแบบนี้เลย
เป็น ไดพี่
ไดเนาะ
เป็นเราอลูมิเนียม
อืม ล้ออลูมิเนียม อ้าว อุ้ย ก็แพงนะ
ล้อหน้า
แพงพี่
เท่าไหร่ อันนี้
ห้าพัน
อันนี้
ห้าพัน
ฮะอู้เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันเดียวเนี่ยนะ
ล้ออย่างเดียวนะครับทุกคน
ใช่
ล้อหน้าอย่างเดียว
เฮ้ย เฮ้ยมัน โอ้โห ล้ออลู ก็ ก็ตามคุณภาพแหละ เพราะว่ามันเบา
เสื้อฝาลูกห้าหกได้เลยนะล้อเนี้ย
เออเออ เพราะ
อย่าจอดอย่าจอดนะ
เพราะว่ามันเบาด้วยใช่ไหม
อย่าจอด อย่าจอด
ใช่ครับ
อืม มันเบากว่าของเดิมเยอะไหม
เยอะพี่
เยอะใช่ไหม อื
ใช่ประมาณสองกิโล
ม สองกิโลเลยโหเยอะเยอะเยอะนะครับสำหรับรถซิ่งอย่างเรานะครับ
ใช่
โอเคก็
แล้วก็มีบางโคลนหน้าพี่คาร์บอน
บังโคลนหน้าอีก นี่เป็นคาร์บอน อืม สวย อันนี้เท่าไหร่
ประมาณพันนิด
พันนิดๆ โอ้โห อันนี้ต้องต้องบอกก่อนนะว่าทำไมถึงต้องถามราคา เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าราคา
ของรถไฟฟ้า
พวกของแต่งรถรถไฟฟ้าเนี่ยมันราคากันเท่าไหร่นะครับ
อ้าวไอ้หนุ่มทิ้งตัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หนุ่มทิ้งตัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออสวัสดีครับ โอ้โหมึงนี่เอาเรื่องจัดเลยนะทุกที่เลยนะ <laughs> โอเค ก็ต่อมาก็เป็น
ขาตั้งพี่
ขาตั้ง อุ้ยขาตั้ง
ธนูทองพี่
เอ็มสนุทอง
ของ พี่เอ็มธนูทองนะฮะ นี่สวย โอ้เป็นลาย
ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
น่าจะต้องพัน
สองพันเฮ้ย
ถ้าจำไม่ผิด
เฮ้ยขาตั้งอย่างเดียวนะ
ขาตั้งอย่างเดียวนะ
บ้าไปแล้ว ขาตั้งอย่างเดียวสองพัน
โอ้โห เกินไป โอเค ต่อมาเป็นอะไรครับ
อ้าม
อาร์มนะฮะ นี่
ธนูทองเหมือนกันพี่
มาดูอาร์ม อ๋อ ของพี่เอ็ม เอาง่ายๆของพี่เอ็มหมดเลยไหม
ทั้งคัน
ทั้งคันเลยเหรอ
ใช่
ว้า เอาเรื่องเหรอ
เพราะว่าของพีเอ็มผมมั่นใจพี่เพราะว่าเขารับประกัน
อ๋อขอขอ
ตลอดชีพ
อ๋อ ขอรับประกันด้วย อืม เท่าไหร่อาร์มอันนี้ อ่ะ
เจ็ดพัน
เฮ้ย เดี๋ยว อาร์มอันเนี้ย
ใช่มีแค่นี้อ่ะเจ็ดพัน
เอาละเดี๋ยวถ้าจอดที่ไหนหายแน่
โอ้โห เออว่ะ <laughs> ระวังไว้ดีนะ
ฮะ ถอดขายแม่งเลยรถกำลังพังด้วย
<laughs> นะครับ โอเค
แล้วก็มีโชค
ต่อมาเป็นโช้คเนาะ
โชค ธนูทอง
ของเอ็มธนูทองอีกแล้ว
ของของของพี่เอ็มด้วยเหรอโช้คเนี้ย
ใช่พี่
เป็นของยี่ห้อเขาเลยใช่ไหม
ยี่ห้อเข้าเลยพี่สำหรับไฟฟ้า
อืมสำหรับไฟฟ้าอ๋อมันเป็นคู่นะ
มีตาปะ
ใช่พี่มา
มีตาไหมมีตาของเอ็มธนูทองปะ
นี่ นี่นี่มีตาอยู่ด้านด้านล่างนี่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 เห็นไหมตาเนี่ยอ่า
เอ็มธนูทอง
ตาสัญลักษณ์นะครับผม โอเค ต่อมา
ทีเด็ดของวันนี้
ทีเด็ดของวันนี้อ่าล้อครับผม อืม เป็นล้อเท่าไหร่
ห้าพัน
ล้อห้าพันนี้ไม่ใช่ราคานะคือมันเป็น
ห้าพัน ใช่ห้าพันวัตต์
สเต็ปห้าพันวัตต์นั่นเองนะครับผม
ใช่พี่
โอ้โหห้าพันวัตต์ แล้วก็มีกล่องอะไรไหม
กล้อง อี เอ็ม ร้อยห้าสิบ
กล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วแบต
ร้อยโวลต์
ร้อยโวลต์กี่แอมป์
ห้าสิบห้า
อุ้ยห้าสิบห้าเลยอะโอ้โห
รถทีป
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องแบตลิเธียมเนาะ
ใช่พี่
น่าต้องไม่พลาดอยู่แล้วแบตลิเธียมนั่นเองนะครับ คันนี้ก็เอาเบ็ดเสร็จเลยอะเท่าไหร่ที่จบมาทั้งหมด
ประมาณแสนสี่
แสนสี่โอ้โห
ล้อตัวนี้ล้อตัวนี้นี่ห้าพันวัตต์นี่เท่าไหร่เนี่ย
หมื่นกว่าบาท
โอ้ย
ล้อฮะล้อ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 อย่างเดียวนะ
เอาเอาล้ออย่างเดียวหมื่นกว่าบาท ใคร
<laughs>
แนวร่วมนะครับ จอดที่ไหนแจ้งเบาะแสได้ ผมพร้อมถอด
นะครับ ดูนะฮะ มีทั้งวงทั้งแบตพี่ขอดูด้านใต้เบาะหน่อยได้ไหมว่าเขาจัดทำแบตยังไง ดูได้ไหม หรือว่าหมก หรือยังไง
แล้วบอกเมียอะไร
ไม่ให้ไม่ให้ดูได้ไหม
ไม่ให้ดูอ่าได้ได้ไม่เป็นไร <laughs> คนนี้มันมีของนี่
ทีเด็ดทีเด็ด
นะครับผม โอเค ก็คันนี้เบ็ดเสร็จแล้วรวมแล้วประมาณแสนสี่เนาะ
ครับ
อือหืออันนี้ทำทีเดียวนะ
ทีเดียวแสนฟ้าเลิกทีแรกว่าจะซื้อเลิก
เออ <laughs> โอ้
ไม่รวมพังนะพี่พังทีก็เจ็บอีกประมาณหมื่นกว่าสองหมื่น
ไม่ อ๋อ ถ้าพังทีนึงอะนะ
เบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จเลยถ้ารวมซ่อมรวมพังมาแล้วรวมแต่งเลยหมดเท่าไหร่คันนี้ตอนนี้ณปัจจุบัน
แสนห้าประมาณ
แสนห้าต้องมี
รถซื้อได้กี่ปีแล้ว
อืม
รถซื้อมาเมื่อสิบสองเมษายนปีที่แล้วพี่
สิบสองเมษายน
อ๋อ ซื้อเมื่อปีที่แล้ว
บ่ท่านฮอดปี สิบสองเมษาประวานพัง
เออ เออ ใช่ ใช่เลย
วันเดียวกันเลย
ใช่เลย วันที่ไปรับเด็กอ่ะ
เขาซื้อวันเราพัง
วันที่ไปรับเด็กอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่
<laughs> นะครับ โอเค วันนี้เราพามาชมรูปลักษณ์ภายนอกกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะมาดูความแรงกันนะฮะ
เดี๋ยวมาดูความแรงดีกว่า
ว่าคันนี้มันจะแรงสักแค่ไหนนะครับผม นี่พร้อมไหมเอ๊ะ
ทีเด็ด
อะไรทีเด็ด ทีเด็ด แบตเต็มแล้ว
แล้วน้ำมันพร้อมแดกแดกยังเย้
น้ำมันพร้อมโดนแดกยังเฮ้ย เอาเรื่อง
เหี้ยน่าซื้อขิงไว้ติดท้ายรถ
เออ
กูไม่เจอมึงแล้ว
เออ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวสมกับร้อยเก้าสิบเรา
อ่า การขับขี่ของน้องเขานะครับ ว่าเป็นยังไงว่ามันจะรุนแรงสักแค่ไหนนะครับผม ไปไปดูกันครับผม นี่นะฮะล้อห้าพันนะครับผม นี่ โอ้โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมัน เดี๋ยวมันออกตัวฟรีขนาดนี้เลยเหรอ
พี่
โอ้โหแทบไม่เอาถนนเลยอะ
ถ้าถ้าเป็นเวฟต้องเท่าไหร่
โอ้ต้องมีลูกโตหกเจ็ดสิบนู่นแหละ
หกหก ชักห้าสี่วาล์วมายกมาแล้ว
เออ อุ้ยยกเลยเหรอเฮ้ย อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ระวังนะมือเฮีย
จะหลุดโค้งอ่ะนะ
เออ
ยกมาแล้วยกมาแล้วดูมันยกมาแล้ว
เฮ้ยมันยกยาวเลยว่ะเฮ้ย โอ้โห
ยอมวะเนี่ย
โอ้โหเอาเรื่องจัด เฮ้ยเดี๋ยวรถจะไม่เอาถนนเลยเหรอ
ไม่เอาพี่
โอ้โห
มาถ้าขับถ้าขับอย่างนี้นี่เสียตังค์เปลี่ยนยางบ่อยนะ
โอ้โห เออ
เดือนละเส้น
เดือนละเส้น
เดือนละเส้นเลยเหรอยางเนี่ยนะต้องเปลี่ยนเดือนละเส้น
เส้นเท่าไหร่เนี่ยยางหลังอ่ะ
เส้นละประมาณพันห้า
เส้นละพันห้ายางเส้นหนึ่งโอ้โห
อยู่ได้เดือนเดียว
อยู่อยู่ได้เดือนเดียวเพราะว่าเราออกตัวบ่อยใช่ไหม
พี่เนี่ยฟังเสียงฟังเสียง ฟังเสียง เสียงพัดลมอยู่ข้างใน
อ๋อมีพัดลมด้วยอ่ะเย้ <laughs> มาดูดูดูหน่อยนะฮะนี่ ดูนะฮะ โอ้โห โอ้โหลอยไปแล้วนะอันนั้นมันลอยแล้วนะ อุ้ย
มาแล้วจังหวะนี้มาดูความเร็วกันครับ
นี่นะฮะน้องเขาจะลองให้ดูความเร็วนะฮะว่าผ่านตาเราเร็วสักแค่ไหน อุ้ย โอ้โห มันฝ่ามันผ่านแบบฟึบเลยอ่ะนี่นะครับผมเป็นยังไงโอ้โหมันผ่านตาแบบเร็วมากเลยนะ
ใช่
โอ้โหเมื่อกี้ความเร็วเท่าไหร่หน้าไมค์
มามาเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเลยเหรอ
ยังแค่ร้อยห้านะ
หน้าใหม่ผมแข่งกับ จี ยี่สิบนะ
แข็งกว่า G ด้วย แล้วเมื่อกี้ต้องมีร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดแน่ๆบวกบวก
แต่มันผ่านผ่านผ่านความรู้สึกแบบเร็วเร็วมาก
ผ่านผ่านอาตามหน้าตาเราเอาไว้แต่ในกล้องมันอาจจะไม่ไวอย่างที่เราเห็น
ใช่เพราะว่ากล้อง iPhone มันจะดูแบบ smooth เออมัน
สโล
smooth หน่อยนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็ถ้าใครอยากจะติดตามน้องนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นเฟซด้านข้างนี้เลยนะครับเอาไปติดตามมันเองแล้วน้องนี่บอกเลยว่าไปแทบทุกสนามใช่ไหม
ใช่พี่
ก็ไปเจอที่สนามสุพรรณได้
ตอนนี้สุพรรณยังไม่ปิดเดี๋ยวจะมีสนามการไม่รู้น้องจะไปเปล่า
อ่าสนามการเราไปบ้างไหม
ซี ดับเบิลยูอาร์
น่าจะไป
อ่าน้องมีอะไรจะฝากนะ
ตัวขี้พี่
ตัวขี่
ใช่ครับ
อ๋อเราเป็นตัวขี่รถด้วยเหรอ
ใช่พี่
ทั้งเวฟสี่วาล์วอะไรได้หมดเลยใช่ไหม
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย
เวฟก็พอได้พี่แต่ยังไม่เก่ง
พอได้ อ่าแล้วที่เราถนัดนี่คืออะไร
ส่วนใหญ่ถนัดเป็นอะไรครับ
สองจังหวะ
สองจังหวะ
ใช่
โอ้เป็นพวก L S K อง K R แดดอะไรพวกนี้ได้หมด
ได้หมด
ได้หมดนะครับก็ถ้าใครอยากจะติดต่อน้องเขาไปขี่นะครับผมเทสเวลงเวลาก็ได้หมดเลยนะครับผมก็ติดต่อไปได้ที่เฟซนะครับผมนี่เลยนะครับก็
ได้
ไปติดตามกันเอาเองนะครับผมวันนี้ก็ขอบขอบคุณน้องมากๆนะครับ
ครับ
นะครับผมก็ที่ให้เรามาชมกันถือว่าเป็นคันแรกของช่องเลยก็ว่าได้
แมนครับแมน
เออ โอเคครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมวันนี้มันมืดแล้วแหละดูแสงพระอาทิตย์ไม่มีแล้วนะฮะดูครับก็มารับบรรยากาศกัน
กลับไปทำงานทำการกันดีกว่า
นะครับผมโอเคครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ